นะครับ โอ้โห
สุดยอด
อะยังพ่อ
เดินนี่เดินนี่มีความสุข
เนี่ยสาธุ
เดิน ตา
สาธุพ่อสาธุบอกบุญเตยเจ้า สวัสดีเจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอดอนตาล เอ้ย ดูขุนตาลขุนตาลดูจะดอนตาล ฝาก กดไลค์กดแชร์ช่องเจ๊อแอลกินเล่นด้วยนะคะ หลวงตาเดินมาแล้วนะคะ หลวงตาเดินมาแล้วนะคะอุ๊ยแป๊บนึงอุ้ยอุ้ยนั่นพ่อ
เตรียมยกเตรียมน้ำเตรียมแม่ เตรียม
โยกน้ำเลยเจ้าโยกน้ำเลย
ครับครับขอบคุณมากครับ จับไว้ครับจับไว้
เอาให้เอาให้หนูน้อย เอาให้หนูน้อย
ครับยกน้ำไว้ยกน้ำไว้ อันนี้มารับใช่ไหมครับ มาส่งมาส่ง รับจากตรงนี้ไปจ้ะครับขอบคุณหลายครับ
รอ รอหลวงตาหลวงตารอ
นายกนายกจะส่งแค่นี้ นี่มาอันนี้อันนี้ลามานี่ลา
มาลาลา
มาลาแล้วครับผม อนุทินาคุณครับครับครับ
สาธุ
ขอบคุณทุกคนทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
ครับ เออครับอ่ะ
หลับแล้ว ไม่จับขานะครับ
วันนี้อยู่ที่อำเภอขุนตาลนะคะ อ่า ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาดูคลิปของออนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ออด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ออด้วย
สำหรับสิ่งของที่ท่านนำมาถวายหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ไม่ได้เอาไปไหนนะครับ ก็จะ บริจาคครับเมตตาให้กับหน่วยงานราชการนะครับไม่เป็นอำเภอเป็นเทศบาลเป็นอบต โรงเรียนอนุบาลนะครับนำไปแจกจ่ายกันนะครับ ให้เจ้าที่ดับไฟป่านะครับให้เด็กนักเรียนอนุบาลนะครับ
อันนี้ด้วย
นมนะครับขนมยาต่างๆนะครับมีการจัดตั้งโรงทานทุกวันนะครับช่วงเย็นก่อนทำวัดเย็น
นี่นี่
นะครับหลวงปู่เนี่ยพักทำวัดเย็นวัดไหน
นมนี่ด้วย
โรงทานนะครับทุกที่นะครับ แล้วก็แจกตลอดรายทางนะครับทุกโรงเรียนนะครับ ต้องประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ หลวงปู่ไม่ได้เอาอะไรไปเลยนะครับท่านมีเพียงแต่บาตรกับย่ามนะครับ
สาธุสาธุสาธุ ครับครับจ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 ับ
โยกเลยเจ้าโยกเลยโยกเลยเจ้า โยกเลยเจ้า
จับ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  สาธุครับสาธุจับไว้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 ครับ
เออหล่น
จับจับจับ จับครับจับจับจับ จับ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 ครับ จับครับจับครับ
หลวงตาคนพิการค่ะหลวงตา คนพิการค่ะ
ลอตเตอรี่ไม่พอนะครับ
เอานมนมนมคนพิการด้วยค่ะ
นม
นมนม
น้ำมา ลอตเตอรี่ออกไปออกไป เอาออกไปเลยครับออกไป อย่าเปิดอย่าเปิด เอานมมาวางนี่เอานมมาวาง วางไว้
เอามาเยอะๆเลยค่ะมาเยอะๆเลยค่ะมาเยอะๆเลยนมเอามาเยอะๆเลยค่ะ นมเอามาเยอะๆเลยนะคะ น้ำเอาน้ำเอานมให้
ครับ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 
ที่ขุนตาลเนี่ยครับ
ไปรักษาขออนุโมทนาบุญด้วย
ครับ
วันนี้ที่ว่าจะมาอาศัยที่มาเป็นของเรานะ
ครับ
ไม่รู้ว่า
ก็น่าจะประมาณนั้น ได้ครับ
เอาวัดไหน
ได้ครับก็เดี๋ยว ใกล้ๆเส้นทาง
ครับ
น้ำไปไม่ได้ไหมน้ำ
ถ้าเจดีย์ใกล้ๆถ้าถ้าเจดีย์นี่
คนก็
วัดน้ำร้อน
ประมาณสามโมงสามโมงก็จะไปพัก
ตอนนี้คนยาวเหยียดเลยครับ
ยาวเหยียดถ้าคนยาวเหยียดนะครับอาจจะไม่ถึงสี่ห้าโลนะครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยว
คือคือรักษาเวลานะถึงสามโมงนะฮะหลวงตาต้องพักถ้าถ้ายังไง ขอให้ท่าน ประสานให้หน่อยนะ
ได้ได้ครับ
คือต้องต้องดูระยะว่า ไอ้ ไอ้หลวงตาเวลาเคาะคนหนึ่งเสียเวลานะครับอาจจะไม่ถึง ห้าโลก็ได้นะครับแล้วเกิด
ตอนนี้กี่โมงอ่ะ
เราเอาวัดข้างหน้าเนี่ยเกิดสามโลแล้วเราเกิดได้สองโลอย่างเงี้ยเราก็ไปไม่ถึง
สองชั่วโมงไม่เกินสอง
เราต้องคำนวณเวลาคน
เพราะประมาณสามโมงครึ่งอ่ะ แต่ถ้าคนเยอะไม่รู้จะลงวัดไหน
สาธุครับสาธุ สวัสดีครับท่านนาย สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคน
สาธุค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ท่านนายอำเภอนะคะท่านนายอำเภอ
เก็บผ้าเลยเจ้าเดี๋ยวจะมีคนเหยียบเจ้า เอาน้ำเอาน้ำแบ่งเป็นน้ำมนต์ไว้เนี่ยเจ้า เอาน้ำแบ่งคนสองคนหรือแยกแพ็คหรือแยกแบ่งเป็นน้ำมนต์แล้วเหลือวางไว้นี่เจ้า จะมีคนมาเก็บเจ้า ตาก็
นายอำเภอขุนตาลออกมารับ
อันนี้ของใครนี่
แก้ผ้าเลยเจ้า น้ำหลวงตาข้อแล้วเป็นน้ำมนต์นะเจ้าเนอะแบ่งกับคนสองขวด
น้ำมงคลเจ้าน้ำมงคลเจ้า
เจ้า น้ำแบ่งคนขวดสองขวดเลยเจ้า แล้วก็เหลือมาวางไว้นี่เรียกเจ้า
ค่ะขออนุญาต
ผ้าเป๊กเลยเจ้า
นะ
เรียกเจ้า
สาธุนะคะ
แก้ผ้าเลยเจ้า
ใครไม่มีน้ำแบ่งกันเลยนะคะแก่น้ำแบ่งกันเลยนะ แก่น้ำแบ่งกันได้เลยนะคะ ใครไม่ได้เอาน้ำมาแบ่งกันได้นะคะเป็นบุญนะคะ
แก้ผ้าเลยนะเจ้า
แม่เอาน้ำ
น้ำแบ่งกับเป็นน้ำมนต์เลยนะเนอะน้ำมนต์ละ
เข้าในอำเภอเหรอ
โอ้เดี๋ยวก่อนกะ เจ้าเจ้าแบ่งเหลือวางไว้นี่นะคะเก็บก่อนนะเจ้า
อำเภอขุนตาล
แบ่งกับคนสองขวดเป็นน้ำมนต์นะเจ้าเนาะเจ้า